พวกเราคนไทย มารวมใจ มารวมพลัง คนไทยพุทธ ครั้งที่ 8 ที่กระทรวง ศึกษาธิการ มายื่นเอกสาร ถึงรัฐมนตรี ว่าการกระทรวง ศึกษาธิการ มายื่นเอกสาร ถึงปลัดกระทรวง ศึกษาธิการ ให้ท่านได้รับรู้ ภัยจากกบฏมุสลิม ภัยจากตาฮาลาน ภัยจากคำสอน คัมภีร์อัลกุรอาน ที่สอนให้ฆ่าคน ที่สอนให้ตัดคอ ที่สอนให้ตัดแขน ที่สอนให้ตัดขา ที่สอนให้ทำร้าย คนต่างศาสนา และมีคำสอน อีกหลายๆอย่าง ที่เป็นภัย ต่อสังคมไทย และสังคมโลก วันนี้ พวกเรา จึงมารวมพลังกัน ปกป้องชาติ ปกป้องพระพุทธศาสนา ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้ปลอดภัย จึงขอให้ พวกเรา ประสบความสำเร็จ ขอให้เจ้าหน้าที่ ในกระทรวง ศึกษาธิการ นำเรื่องราว ที่เราเสนอ ที่เราร้องทุกข์ นำไปแก้ไข นำไปแก้ไข ให้หมดไป จากประเทศไทย ตั้งแต่วันนี้ เป็นต้นไป เป็นต้นไป ขอขอบคุณครับ
ขอขอบคุณครับ
เฮ้